สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ลุงหนวดมาถึงไร่แล้วนะครับวันเช้าวันเสาร์ ที่ วันที่ 14ครับวันเสาร์ที่ 14 พฤศจิกายนเนาะ มาถึงไร่เมื่อกี้นี้ พามาชมสวนกุหลาบกันว่ามีอะไรบ้างเป็นยังไงบ้างตอนนี้ พอดี ลุงเพิ่งไล่ กระต่าย3ตัวครับออกจากนอก รั้วเมื่อกี้นี่3ตัวเข้ามาได้ไงก็ไม่รู้เหมือนกัน ดีนะที่มาทันถ้างานเราไม่เหลือเนี่ยในสวนกุหลาบของลุง โดนกินหมด ครับมาดูดอกไม้ชมดอกไม้นานาพันธุ์กันครับแล้วก็ดอกกุหลาบดอกใหญ่ๆด้วย ไปก่อนอื่นเดี๋ยวพามาชมดอกกุหลาบก่อนเนาะ ดอกใหญ่มากเลยใหญ่เท่า2ฝ่ามือลุงเลยคือดูสิ แต่ก่อนที่เขาจะปลิวกับลมไป ดอกใหญ่อลังการมากครับแล้วก็หอมมากด้วย ดูมือลุงนะดูสิ ฝ่ามือ ดิ เต็มฝ่ามือเลยละ กลิ่นหอมนี่โหอยู่บอกใครเลยหอมมากเลย ลุงเลยรีบมาถ่ายชมให้ชมก่อนที่ลมจะปลิว ออกไปเพราะว่าในดอกเขาก็ เริ่มจะร่วงโรยแล้ว สีแดงครับพันธุ์อะไรลุงก็ไม่ทราบดอกต้นสูงเลย สูงมาก นี่ประมาณ2 เมตรต้นนี้ มีอีกต้นหนึ่ง สีชมพู นี่ก็ดอกใหญ่เหมือนกัน ถ้าลมแรงมานี่พัดไปแล้วปลิวไปเลย เริ่มจะร่วงโรยแล้วไปมาดูดอกไม้นานาพันธุ์กันมีอะไรบ้างตอนนี้ นี่ดอกลิลลี่ก็เริ่มจะตั้งช่อแล้วลิลลี่ จะมาทุกๆ2 อาทิตย์ครับจะมาดูไร่2 อาทิตย์2 อาทิตย์มาอยู่2 คืน มาเสาร์อาทิตย์ก็กลับอย่างเงี้ย มีดอกลูพิน แกรดดี้ครับแกรด ดีเดียวนะดอกนี้พันธุ์นี้ แปลกๆดี ลูพินก็สีชมพูก็เริ่มออกอลังการแล้ว แล้วก็มาฝั่งนี้ก็เป็นลิลลี่ ลิลลี่ก็เริ่มตั้งช่อแล้ว ตั้งช่อเล็กช่อใหญ่กำลังขึ้นมาครับ มาดูดอกกุหลาบกัน เมื่อก่อน ตั้งชื่อเป็นสวนกุหลาบตอนนี้เป็น หลากหลายพันธุ์หลายสไตล์หลายชนิดกับดอกไม้ตอนนี้ ดอกสีเหลืองกัน ดอกใหญ่มากครับ ดอกใหญ่ๆเลย พันธุ์ชื่อลุงก็ไม่ค่อยจะทราบเท่าไหร่ครับ เห็นสวยๆงามๆก็มาตั้งเอามา ปลูกเลยครับ ยังไม่ออกดอกก็มี ดีนะอากาศไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่แต่ก็เริ่มเข้าหน้าร้อนแล้ว ดอกใหญ่ๆ ดอกใหญ่มากเลยดอกนี้ เริ่มเหี่ยวไปแล้ว มาไม่ทันเลยเสียดายเนาะมาไม่ทัน สวยงามผีเสื้อ ผีเสื้อ ต้นกุหลาบเก่าแก่ต้นนี้ ดอกก็ ร่วงโรยไปแล้ว เก่าแก่อายุอย่างต่ำ30 ปีครับต้นนี้ เก่าแก่มากเลย ถ้าเจอแบบนี้นะขึ้นข้างๆต้นของเขานะเนี่ยแบบเนี้ยไม่ดีต้องตัดทิ้งต้องดึงทิ้งอย่างเงี้ย ดึงทิ้งเลยไงทำให้ดอกไม่มีครับ อย่างเงี้ยไม่ได้ต้องเอาทิ้งไป นี่ก็สวยนี่ก็หอมหอมมากเลยพันนี้ เพื่อนขับรถไถแล้วนั่นรถตัดหญ้าไปรอแล้ว ครับสักพักก็มาตัดหญ้ากัน ทั้งวันทั้งวันแล้ววันนี้ พรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง ดอกโรพินโอ้สีชมพูสีขาวครับ แล้วก็มาดูสีม่วงดูสิ ม่วงก็อลังการไหมนี่สิ กุหลาบ นะครับสวนกุหลาบของลุง ส่วนที่สองยังไม่ไปเข้าไปดูว่าเป็นไงบ้างไม่รู้ เพิ่งทำใหม่ครับส่วนที่สอง แต่ส่วนนี้ก็ทำได้2 ปีกว่าแล้วไปโอเคครับลุงถ่ายทำให้ชมตอนนี้ก่อนเนาะลุงก็ไป ทำงานต่องานเยอะเลยรออยู่ ต้องตัดหญ้าต้องดายหญ้าต้องเอา อะไรลงหลายอย่างครับมาอยู่2 วัน ไปเจอกันคลิปหน้านะครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม